สวัสดีครับ วันนี้มาทำกิจกรรมร่วมกับทางช่องกิจกรรมอะไรยังไงบอกคุณผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเรามาส่งมอบความสุขให้กับแฟนๆ ช่อง 7 HD ด้วยการแจกปฏิทินต้อนรับปี 2568 ค่ะ
ครับน้องปิ่นครับ พูดถึงความรู้สึกของน้องปิ่นหน่อยครับ ที่ได้มาร่วมส่งความสุขและความปรารถนาดี ในการแจกกิจกรรม ต่างๆ ในวันนี้ร่วมกับทางช่องครับ
ค่ะจริงๆก็ปิ่น มาเป็นปีที่ 3 แล้วก็รู้สึกแบบว่ามีความสุขแล้วก็ตื่นเต้นทุกครั้งเลยเพราะว่ามีการต้อนรับจากแฟนๆ อย่างล้นหลามแล้วครั้งนี้ก็คือแฟนๆ มากันเยอะมากๆ รู้สึกมีความสุขแล้วก็แบบคิดถึงแฟนๆ ทุกคนเลยค่ะเหมือนเป็นการออกงานครั้งใหญ่ในรอบปี
ครับน้องปิ่นครับ อัปเดตผลงานของน้องปิ่นครับ ในปี 2568 นี้ด้วยครับ ให้แฟนๆทางบ้านได้ติดตามกันครับ
ผลงานยัง ปีนี้ยังไม่มีนะคะ แต่ว่าคิดว่าเร็วๆนี้ก็น่าจะมีมาให้ได้ติดตามรับชมกันแล้ว หรือว่าใครคิดถึงหนูนะคะ ไปดูผลงานรอยรักรอยบาปได้ใน Netflix นะคะ แล้วก็รายเดียงสาได้ใน Bugaboo ค่ะ
ครับน้องปิ่นครับวาระดีปี 2568 นี้ ฝากน้องปิ่นอวยพรให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้ติดตาม กันด้วยครับ
ก็สวัสดีปีใหม่นะคะ Happy New Year ขอให้แฟนๆ ทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ มีความสุขล้นๆ ตลอดทั้งปี แล้วก็ฝากติดตามผลงานของหนูต่อๆ ไปด้วยนะคะ